สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งนักฟุตบอลชาวไทยของเราที่ไปค้าแข้งในต่างแดนกับสโมสรเคดาอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซียมาอัปเดตให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวมาเลที่มีต่อผลงานที่ผ่านมาของสรวัชญ์ เดชมิตร หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนทั้งสื่อต่างประเทศได้มีการตั้งคำถามกับแฟนบอลทีมเคดาว่ามีความประทับใจแค่ไหนกับผู้เล่นใหม่อย่างสรวัชญ์หลังจากที่เขาได้ย้ายไปร่วมทีมเคดาเมื่อเดือนก่อน และก็ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับทีม พร้อมกับช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ด้วยในรายการระดับเอเชียอย่าง เอ เอฟซี ครับซึ่งในเรื่องนี้แฟนฟุตบอลชาวมาเลเขาจะมีความรู้สึกกับผลงานที่ผ่านมาของแคมป์สารวัตรกับทีมเคดาอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันเลยครับ โดยชาวมาเลคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงนักเตะไทยของเราว่า นี่มันเป็นการเซ็นสัญญาที่ดี เขาเป็นผู้เล่นระดับท็อป มีวิสัยทัศน์ที่เยี่ยม เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า นี่มันเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นดั่งสถาปนิกที่คล่องแคล่วว่องไว และก็สร้างผลงานได้อยู่เสมอ ก็หวังว่าเขาจะอยู่เป็นตำนานของเคดาดารุลอามาน เอฟ ซี ได้ในอนาคต ส่วนคนต่อมาได้มองผลงานของสารวัตรว่า เขามีความคล่องตัวมาก สามารถแสดงผลงานกับทีมใหม่ได้ในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า สารวัตรเนี่ยเล่นได้อย่างกับเขาอยู่กับทีมเคด้ามาอย่างยาวนาน การ control บอลแล้วก็การผ่านบอลของเขามันยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมเขาไปอีกว่า สารวัตรเนี่ยยอดเยี่ยม มีการผ่านบอลที่สวยงามแล้วก็แม่นยำ แล้วก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวที่จะทำประตูด้วยตัวเอง ส่วนคนต่อมาที่ได้มาเปรียบเทียบการเล่นของเขากับนักเตะชาวชิลีว่า ชายคนนี้มีการผ่านบอลแล้วก็การวางบอลยาวที่เหมือนกับเนลสันซานมาติน ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงการเล่นของสารวัตรว่า เขามีทั้งความเยือกเย็นแล้วก็ความแข็งแกร่ง แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลชาวมาเลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ติชมเขาว่า เขานั้นดู relax มากเกินไปและก็ดูขาดพละกำลัง บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจัยในเรื่องของอายุ แต่เท่าที่ผ่านมาแผงมิดฟิลด์ของเรามันก็โอเคเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า เขาเป็นผู้เล่นที่เก่ง แต่ว่ามันได้เลยจุดพีคของเขาไปแล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองถึงแข้งไทยรายนี้ของเราไปอีกว่า เขามีสไตล์การผ่านบอลที่แข็งแกร่ง แต่ว่าเขาแค่จำเป็นที่ต้องทำงานให้หนักขึ้นในเรื่องของการวิ่งอีกสักหน่อย ถ้าเขาเดินเล่น เกรงว่าคนจะเรียกเขาว่าน้องชายของเปาล่า แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมเขาว่า แคมป์เนี่ยสามารถเล่นได้โอเคเลยนะ แต่ผู้เล่นของเราไม่หาที่ว่างให้เขาได้ส่งบอลได้บ้างนัก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า เขาเป็นมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมด้วยวิสัยทัศน์เทคนิคและก็ทักษะที่ดี ก็หวังว่าจะได้เห็นมากกว่านี้จากเขาในแมตช์ต่อไป โชคดีสารวัตรและก็ทีม ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงสารวัตรว่า เขาโอเคเลย ผมมีความสนใจในตัวเขาที่มากขึ้น ในฤดูกาลหน้า ขอให้เราเซ็นสัญญากับเขาต่อไป เช่นเดียวกับมาดี ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเขาด้วยว่า มหัศจรรย์เลย เขาเล่นได้โดดเด่นเคียงข้างมาดี ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า การย้ายเข้ามาสู่ทีมเคดาของสารวัตรและก็มาดิเนี่ยได้สร้าง Impact อย่างมากมายให้กับเกมการเล่นของเคดาส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบในศักยภาพของนักเตะไทยของเรากับอาหารไทยครับว่า เขาเป็น Deep Lying Playmaker ที่เล่นได้อร็ดอร่อยเหมือนดังเนื้อเสือร้องไห้ แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มาเปรียบเปรยการเล่นของสารวัตรไปถึงอีกหนึ่งอาหารไทยครับว่า เขาคือสไปซี่ต้มยำ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงความสำคัญของสารวัตรกับทีมเคด้าในปัจจุบันครับว่า เขาเป็นอะไรที่เราต้องการเลยในตอนนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงศักยภาพของเขาว่า เขานั้นน่าพึงพอใจ มีความยอดเยี่ยม อเนกประสงค์ เป็นนักเตะที่คุณภาพดี ส่วนคนต่อมาก็ได้ชื่นชมการเล่นของเขาด้วยว่า เขาเจ๋งทั้งในเกมรับและก็การผ่านบอลที่แม่นยำในเกมรุก ทำได้ดีแคมป์ทำมันต่อไป ส่วนคนต่อมานี่ไม่ใช่แฟนบอลชาวมาเลเซียครับ แต่ว่าเป็นชาวฟิลิปปินส์ที่ได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงสารวัตรด้วยว่า เขาเป็นปีศาจในสนาม เป็นสินทรัพย์ที่มีค่าสำหรับทีมใหม่ของเขา จากแฟนตัวยงชาวฟิลิปปินส์ ส่วนชาวมาเลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังแล้วว่า ผมหวังว่าแคมป์จะสามารถทำประตูแรกให้กับเคด้าได้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองของเขา Come on แคมป์เราเชื่อมั่นในตัวคุณ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงความสำคัญในแดนกลางของเขาว่า เขาเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมเลยของเดจิ ในที่สุดคำตอบในสิ่งที่เรารอคอยมันก็มาถึงกับการมาของสารวัตรหรือว่าแคมป์ การมาของเขามันเป็นการแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยม การจับคู่ของเขากับเดจิมันสุดยอด ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงสารวัตรว่า ฝ่ายจัดการของเคด้าควรที่จะต้อง take care ทรัพย์สินนี้ให้เป็นอย่างดี เพราะมันมีชาติเพื่อนบ้านที่กำลังจับตามองดูอยู่ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งเรียกร้องครับว่า ได้โปรด เค เอฟ เอ ต่อสัญญากับเขาต่อไป ถ้าเขาสามารถทำผลงานได้ดีจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เช่นเดียวกันกับมามุดอัลมาดี ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า ขอให้เขาได้อยู่กับทีมเคด้าต่อไป ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวมาเลเซียของทีมเคด้าที่มีต่อผลงานในลีกบ้านเขาของนักเตะไทยของเรา ที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกัน เพื่อเป็นการอัปเดตข่าวสารของนักฟุตบอลไทยในต่างแดนกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปครับว่าแคมป์สารวัตรเนี่ยจะสามารถทำผลงานกับต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลนี้ได้ดีแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในถ้วยเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี คัพที่ทีมเคด้าจะลงเล่นรอบน็อกเอาท์กับ พี เอส เอ็ม มากาซาของอินโดนีเซียในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ